สวัสดีวัยรุ่นชาว eBay ทุกท่านนะครับผมก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับในช่องออนไลน์สายชิวนะครับช่องที่แชร์ความรู้ในการขายของบนเว็บไซต์ eBay นะครับผมวันนี้เอกออนไลน์สายชิวนะครับก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะครับวิธีการขอเพิ่ม limit การลงสินค้าด้วยตัวเองนะครับวิธีการขอเพิ่ม limit การลงสินค้าด้วยตัวเองง่ายๆเลยนะครับวิธีง่ายที่สุดก็คือโทรไปที่ eBay นะครับโทรไปที่ eBay Thailand นะครับซึ่งเป็นเบอร์ที่สิงคโปร์เนาะแล้ว <coughs> ก็จะมีโทรศัพท์ตอบรับอัตโนมัตินะครับให้กด1กด2แล้วก็ไม่ต้องกดอะไรนะครับไม่ต้องกดอะไรเลยนะครับเดี๋ยวโทรศัพท์ตอบรับอัตโนมัตินะครับก็จะส่งสายไปให้กับเจ้าหน้าที่คนไทยนะครับเป็นคนไทย นะครับผมก็จะคอยตอบคำถามให้เราแก้ไขปัญหาให้เรารวมทั้งการขอ limit ในการลงสินค้าเพิ่มเติมนะครับผมนะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะถามนะก็จะถามว่า รหัสร้านค้าอะไรให้ยืนยันตัวตนนะครับเขาก็จะบอกว่า รหัสของคุณตอนนี้ร้านค้าของคุณตอนนี้สามารถเพิ่มที่จะเพิ่ม limit ให้ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเพิ่ม limit ให้แต่ถ้าเกิดว่า ร้านค้าของเรายังไม่สามารถที่จะเพิ่ม limit ได้เขาก็จะบอกเหตุผลเรามานะครับถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้บอกเหตุผลเรามาเราก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมที่จะถาม กับเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับว่าเป็นเพราะเหตุผลอะไรนะครับแล้วเราควรแก้ไขอย่างไรอะไรประมาณนี้ เนาะว่าการแก้ไขเคสเรา ยังมีปัญหาอยู่เราแก้ไขเคสล่าช้าอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าเปิดเคสมาเราแก้ไขล่าช้าอะไรประมาณนี้เนาะนะครับ เขาก็จะบอกเหตุผลมานะครับผมวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับนะก็คือโทรไปหาเจ้าหน้าที่นั่นเองแต่นะครับแต่ผมก็คือจะเสนออีกทางเลือกหนึ่งนะ เผื่อนะครับเผื่อว่าเพื่อนท่านใดที่เป็นผู้ขายรายใหม่นะแล้วก็แบบ เบอร์โทรศัพท์ก็ยังไม่ได้แบบเปิดใช้บริการโทรไปต่างประเทศนะครับอันนี้เป็นเบอร์ฟรีนะ เบอร์ฟรีนะครับสามารถโทรไปได้ฟรีเลยนะครับโทรไปที่ eBay ได้ฟรีนะแต่เพื่อนท่านใดที่แบบยังไม่ได้แบบเปิดใช้บริการโทรต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะเปิดใช้บริการไม่เป็นจะต้องรอไปที่ศูนย์ก่อนอะไรก่อนอะไรอย่างเงี้ยหรือติดปัญหาอะไรใดๆก็แล้วแต่นะครับก็เนี่ยครับผมก็โทรได้เขาโอ้ จะขยายทำไมเนี่ย นะ ผมก็ได้โทรได้ถามสอบถามเจ้าหน้าที่ eBay Thailand นะครับว่ารบกวนสอบถามครับว่าจะสามารถเช็คเองได้อย่างไรว่ารหัส ร้านค้าสามารถขอ limit ลงสินค้าเพิ่มได้แล้วครับ เจ้าหน้าที่ก็ตอบมาว่าสวัสดีครับสามารถผ่านอันนี้ได้เลยนะครับ ลิงก์นี้ครับ dashboard.ebay.com.sg นะก็กดเข้าไปลิงก์นี้ได้เลย นะแต่ผมจะไม่กดเข้านะเพราะว่ากดเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะมาพามาที่ Firefox แล้วเราต้องใส่รหัสใหม่ เข้าใจไหมครับก็คือ ผมจะไม่กดเข้านะผมจะใช้วิธีนี้ก็คือ การก๊อปนะครับนี่ ก๊อปข้อความที่เลือกนะเสร็จปุ๊บเนี่ยเราเข้ารหัสไว้แล้วใช่ไหมรหัส eBay เสร็จแล้วก็เปิดหน้าแท็บใหม่เนาะนะครับผมเสร็จแล้วผมก็วาง นี่ อ้าว ปื๊ดนี่มันก็จะพามาหน้านี้ก็จะเป็นรหัสของเรานะครับใครที่อยากเข้ารหัสไว้อะไรไว้ก็จะมาพามาที่รหัสของเราเนาะเสร็จแล้วเจ้าหน้าที่เขาบอกว่ายังไงอีกนะเสร็จแล้วก็ คลิก Fast Track Selling Limit Vetting Tool นะครับผมว่าอยู่ตรงไหนเอ่ยอยู่ตรงไหน นี่นะครับก็เลื่อนเพื่อนๆก็เลื่อนลงมาด้านล่างเลยครับนี่ครับอยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงนี้เนาะ นี่ ปึ๊บมา ก็คลิกตรงนี้ได้เลยปั๊บ เสร็จแล้วเขาก็จะให้เข้ารหัสอีกทีหนึ่งแล้วแต่ว่าอันนี้คือเราเข้ารหัสให้จำรหัสไว้อยู่แล้วเนาะมันก็สะดวกขึ้นมานิดนึงนะครับก็กดคลิกเข้าไป นะก็จะมานี้เสร็จแล้วปุ๊บเขาก็จะมีคำถามให้เรากรอกนะครับ ยอดขายเท่าไหร่คืออันตอนแรกที่ผมทำเนี่ยจะไม่ใช่คำถามนี้ นะจะไม่ใช่คำถามนี้นะครับเพื่อนๆก็ทำไปก็ติ๊กไปว่าขายเท่าไหร่ตอบตามความเป็นจริงนะครับผมเนาะ ผมลองทำให้ใหม่ก็ได้ น้อยกว่า นี่ประมาณนี้นะสมมุตินะครับ ท่านมีทีมเฉพาะสำหรับดูแลลูกค้าเรื่องปัญหา หรือไม่มีทีมดูแล มีทีมดูแล ไม่มี เฮ้ย เดี๋ยว มีก็เราก็คือทีมนี่แหละนะท่านมีสินค้าในคลังสินค้าของท่านจำนวนเท่าไหร่ น้อยกว่า50ชิ้นอันนี้คือตอบไปตามความเป็นจริงเนาะท่านมีประสบการณ์ ในการค้าขายสินค้าออนไลน์หรือไม่ มีประสบการณ์อื่นๆจึ๊บ ปรับก็กดตรงนี้ไป เนี่ยเขาก็จะให้ limit มาครับผมนะซึ่งตอนแรกเนี่ย limit ของผมจะเป็นเท่านี้นะมีเท่านี้ จริงๆเนี่ยคือผมไอ้นี่ไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ลองกดอีกทีปึ๊บ อ๋อต้องกดอีกทีนึง นี่ แล้วเดี๋ยวรอพอดีผมไม่ได้กด ตอนแรกผมไม่ได้กดคือแบบค้างไว้อยู่ตรงนั้นนะนี่ นะแล้วเดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าคือแบบมันจะเพิ่มไหม นะอะไรประมาณนี้นี่ ตอนแรกคือ เขาให้ limit มาเท่านี้ใช่ไหมนี่ผมจะเอาหลักฐานให้ดูว่าผม ได้เคยทำไปแล้ว นะครับ ฟ้า ฟ้า ตื่นนี่ สำหรับคนที่ นี่เลยนะ นี่ นี่เลยขยายใหญ่ๆนี่ผมไม่ได้กดตรงนี้นี่นะครับผมไม่ได้กดปุ่มสีฟ้าว่า submit ผมก็ว่าทำไมนี่ไม่ขึ้นเนาะนะเนี่ย นะครับตอนแรกผมทำไว้ตรงคาอยู่ตรงนี้นะครับผมก็นึกว่าเขาไอ้นี่เสร็จแล้วอ๋อที่จริงเราต้องกดย้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อนๆอย่าลืมกดเหมือนผมนะ ครับผมนะสำหรับใครที่แบบต้องการที่แบบทำด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ย นะ ก็ลองทำดูนะครับ นะแต่อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะเพิ่ม limit ให้หรือเปล่านะการดู limit เราก็มาดูตรงนี้ได้เลยนะเข้ามาที่ Overview นะ เข้ามาที่เนี่ยเข้ามาที่ตรงนี้นะ Overview Seller Hub แล้วก็ Overview แล้วก็เนี่ยพยายามหาคือแต่ละคนเนี่ยของแต่ละคนน่ะหน้า Overview จะไม่เหมือนกันนะอ้าว เพิ่มมาแล้วเห็นไหม นะครับเราสามารถขอตรงนี้ได้เลยนะครับผมนอกจาก นอกจากจะโทรไปหาเจ้าหน้าที่ eBay แล้วนะครับ ก็คือเป็นการช่วยกันแบบคือลดภาระให้กับเจ้าหน้าที่ของ eBay เนาะบางทีเขาก็แบบ มีเขาเรียกว่าอะไร มีลูกค้ามีคนที่มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย มากมายอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเขาก็ต้องดูแลทั้งกับพื้นที่ภาคพื้นเอเชียอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะครับผมก็มีคนโทรไปหาเขาเยอะอยู่แล้ว เราก็อันไหนที่เราทำเองได้เราก็ทำเองซะอะไรประมาณนี้นะครับผมนะนี่ได้มาแล้วเพื่อนๆอย่าลืมกดปุ่มสีฟ้านะครับที่แบบ ผมดันลืมกดเนาะ นะไม่น่าหรือไม่ใช่ลืมกดหรอกผมนึกว่าเขาไอ้นี่ให้แล้วนะอย่าลืมนะครับผมนะอันนี้ก็เป็นวิธีอีกวิธีหนึ่งที่จะขอ limit ด้วยตัวเองนะครับขอได้เดือนละครั้งเนาะนะครับ ก็ถ้าเกิดใครมีปัญหาสงสัยอะไรนะครับ ก็ พิมพ์มาใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ผมก็ยินดีที่จะตอบคำถามให้กับเพื่อนๆนะครับ หรือไม่ก็ เข้ามาใน LINE กลุ่มก็ได้นะครับ เพื่อนๆในกลุ่มก็มีความรู้มากมายมีเก่งเก่งเก่งกว่าผมเยอะแยะเลยนะครับผมซึ่งแบบตอนนี้แบบก็ ในเทรนด์ของ AI นะผมก็ยังแบบยังล่าช้าอยู่ในเรื่องของเทรนด์เกี่ยวกับ AI นะ เพื่อนแต่พี่ๆบางคนเขาก็ล้ำหน้าไปเยอะแล้วนะ ก็ยังมีคนที่เก่งๆกว่าผมอีกเยอะเลยนะครับในกลุ่มนะครับ ก็เชิญชวนนะครับเข้ามา พูดคุยกันได้นะครับภายในกลุ่มเนาะนะครับ มาช่วยกันแก้ไขปัญหามาช่วยกัน ดึงเงินตราต่างประเทศเข้ามานะครับผมนะคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็น้อยนะคะ สุดท้ายนี้ขอให้เพื่อนๆที่ขายของบนเว็บไซต์ eBay และขายของตามแพลตฟอร์มต่างๆทั่วโลกนะครับ จงมีสุขภาพที่แข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยด้วยกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับผม ไปแล้วครับ